มาเลยครับเด้อ กินลูกชิ้น
บรรยากาศการแคมปิ้งลองแคมป์
นี่แหละ ไม่งั้น
ทีมงาน
อย่ารู้ว่ามีอะไรต้องมา
อันนี้เปิดร้านเบียร์หรือไง
ซื้อด้วยครับ อันนี้คือตัวล่อ
ก่อนจะปิดร้านด้วยเหรอ
ไม่ หนูก็นึกว่าไม่เตรียมการมาแล้วว่า
กำลังก่อไฟ
ไม่ได้เตรียมการสักอย่างครับ ถ่ายพี่เต้ง พี่เต้ง เราเอาอะไรไปบ้างเนี่ย
เรามาเลย
มาเลย
ไม่ได้เตรียมการมาเลย
กำลังเมาน้ำลายอ่ะพี่เต้งดูมา
อยู่กับแม่
น้ำแข็งอยู่หลังรถเนี่ยสอง
จะไปไหน
แก้วมีนี่
เสบียง
ยกมาเป็นลังก็ได้ โอ้ บ่พอหรอกค่ะ นี่ซ้ำนี่ยกมาเป็นแบบนี้ก็ได้ที่บ้าน
วันนี้วันอะไรครับเนี่ย
เฮ้ย ว่าสิบอกว่าเอาของมา อยู่บ้านเอาแก้วกับมันรสดี
โทรมาหาว่าไม่ได้หายไปไหน นี่เหรอ นี่ดูพระจันทร์ ตุ่มพระจันทร์สีขุ่นเลย ก็ขุ่นเอาไม้นี่แล้ว หนูต้มหมูกระทะกินเลยลูก
เดอะแก๊ง เดอะแก๊ง นี่ยังนี่ มีฮอด
ขนม อันมีฮอดสาโท โอ้ บ่แม่นข้าวหมาก
โอ้ ข้าวหมาก
เอาไว้อีกจักหน่อยกับเราโทษดีๆ นี่แหละ
เสบียง เตรียมพร้อม นี่ เนื้อย่าง เนื้อย่าง กำลังจะอดอัวกัน
หม้อเลย
กะละมังเรียกหม้อ
อันนี้แนวซื้อ
ลูกชิ้น
ว่าเอาไปลง
แบมือขอทาน
มันเป็นตาอดอยากปานนั้น มันคือได้แบมือขอทาน
อดอยากเลยเห็นบ่นี่
แนวอื่น
เออ
ก็มี
มันต้อง เออ
ขอทาน
เอาเนื้อมาหั่น
นี่เนื้อ เอาเนื้ออะไรอ่ะ
ใส่หลายแซ่บหลายเลยเมื่อกี้ ผงชูรส
Wow.
มันมีเลี้ยวหน้าเลี้ยวขวาอีกบ่
ไม่มีตัวพ่อพาไป
เลี้ยวขวา มันเป็นโค้งๆค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้าย
พาไปพูดเนี่ยตกไก่ก็เก้าอยู่
มันสิเป็นทางแดงคือเก่าน่ะแม่พี่จ๋า มองที่พี่จ๋าสิลงมาน่ะนะ
เดินไปตรง
โอ้ย มาทันแล้ว นี่ นี่
มีข้าวเหนียว
นี่ไงข้าวเหนียวข้าวเจ้าก็มี
ข้าวสวยก็มีนะ ไหนข้าวเหนียวอยู่ไหน
ข้าวกล้องใช้เบียร์ซื้อมา
ยังไม่เสร็จ อันนี้ยังไม่เสร็จ
จะวางยาใครบางคนว่าทำสวยๆแล้วก็ถ่ายรูปวางยา
เออ แล้วจะ เออ เอาเสร็จแล้วทีนี้
โอ้ ไปแคมป์ประมาณนี้
มาหาไผเนาะครับนี่เนาะ
เอากากไก่มาขายครับ สุดท้ายแล้วเนาะ
มาผิดหม่องละมั้งนี่
เหมาเลยครับ เหมาเลย โอ้ สามถุงสุดท้ายแล้วครับ สิเมือบ้านแล้วครับ เมือบ้านไปเอามาขายใหม่ครับ
ว้าย
เอาสามถุงเลยครับ เอาสามถุงเลยครับ สามถุงครับ
เอา สามถุงสิบ่ได้ค่าน้ำมันรถกลับบ้านบ่
แล้วเคยดูจังหวัด
สามถุง 100
ครับ
เชือก 100 กลับบ้าน
เชือก
สิพามาเบิ่งสองเฒ่านี่เพิ่นย่างลูกชิ้น
มาได้ครับเด้อ กินลูกชิ้นครับ
เออ สองเฒ่านี่ย่างลูกชิ้น
ริมเขื่อน ริมหาดคลองมะนาว
เปลี่ยนบรรยากาศ
พร้อมนอน
ย่างปูก็มีนะครับ
โอ้ย
โอ้
โอ้ เอ็นได้เลยตัวนั้น
เดี๋ยว ย่างปู เอ๊ะ จังไหนที่กินเหลือ ปูตัวเดียว ไปกัน
ในละแวกนั้นน่ะ แถวบ้านน่ะ ถามมาหมดแล้ว
ทำไมฉันมีแต่ตัว
กำลังถอยมาจริงๆ
มากมายในหัวใจ
มีตั้งแต่ครูที่สอนหนูมาเลย เขาอยู่กันทรลักษ์ เขาอยู่เบญจลักษ์จังซี่ อีหลีเขาบ่ย้ายอยู่แล้ว
อ้าว
หนูก็เลยมาหนูเขา
อันนี้เมียนักดนตรี เอาสู่เขา
มันมีครูสองคนที่สอนบ่ได้ กินเหล้าบ่ได้ แต่ว่า
คือต้อง 40 อัพจังสิร้องเพลงนี้ได้
วันนี้ก็เลย มันคือรอบนี้นะ จังได๋หนูก็ลงมา
แคมปิ้ง ตกปลานะครับ ในคืนเดือนหงาย มันฮอดหม่องบ่ล่ะ หม่องที่เขาไอ้ลงไว้ โอ้ย บ่ทันฮอด พู้นน่ะ พู้น ตอไม้พู้นนั่น
แม่นบ่
เออ เขาบ่ได้ลงนี่ เขาลงพู้น
แม่นอยู่บ่ เขาก็ว่าหม่องนี้เหรอ มันรถ
บ่แม่น ตอไม้ ตอไม้พู้นน่ะ
ไม่ ไม่นั่น
ลองของใหม่บ่
ลองของใหม่ พูดแล้ว
มันต้องเพิ่งเอาใส่
ฟังเสียงกัน
พูด ของใหม่ ของใหม่
เลย หวาน หวาน
ของใหม่ ของใหม่ เปิดซิง มันก็จังซี่ล่ะติ เอาบ่คันปั่นเหี่ยอยู่
เขาจะสมแล้ว โอ้ย
ไม่หยังเอาไป
ไม่ตลอดเลย คันหัก โอ้ย
ไม่แล้วเลยมาคันหัก
โอ้ย เอาคันนี้มาให้ผมดี
กี่หอย
เมื่อมากสมัครมีผ้ามา
แล้วเขาเอาไปหาย่างอยู่งาน มันจะเป็นงานปีใหม่อีหยังสักอย่างอ่ะ ปีใหม่เลยแม่ แล้วทีเนี้ย เธอท่านไหนมา
จะบอกให้รู้ไว้
หัวใจรัก เอาใส่ของที่กองไปนะ
ไม่เคยทอดทิ้ง
ตัดคือมันตัดก็บ่ได้
เสียใจ ร้องเพลงเพลงนี้
อุ้ย นักร้อง นักร้อง
จะให้ทำไง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง
แค่นี้
เดี๋ยว ผิดเพียงแปด จะก้าวสักทีไหม
เอางี้
ดูกับไฟดับ
ตกหลุมพราง เออ ไอ้ขี้อะไรอ่ะ
บอกแล้ว
<laughs>